พระอาจารย์ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงให้ฟัง มันชอบเปรียบเทียบบ่อยๆอ่ะทองยังไงมันก็เป็นทอง เห็นไหมทุกวันนี้เขาพยายามจะผลิตทองปลอมขึ้นมา ผลิตขึ้นมายังไงมันก็ไม่เหมือนทองจริง จริงไหมต้นไม้ปลอมเขาพยายามขึ้นมามันก็ไม่เหมือนต้นไม้จริง ให้ทำยังไงมันก็ไม่เหมือนของจริง เพราะของจริงเนี่ยมันเห็นชัดเลย จริงไหม อันนี้ตัวอย่างหนึ่งที่สอง เอาปัจจัยภายนอกกับภายในอีก <coughs> มีพระอยู่สองรูป ปุจฉาวิสัชนากัน ว่าใครจะเก่งกว่ากัน คนหนึ่งเรียนปริยัติมาเก่งมาก อีกคนหนึ่งปฏิบัติ เอามาแข่งกันถามตอบปัญหาธรรมะกัน ก็ปุจฉาวิสัชนากัน ตอบกันมาตลอดตอบกันมาตลอด ไม่จบเพราะว่าต่างคนต่างมีปฏิภาณไหวพริบตอบกันได้ถามตอบถามตอบเก่งทั้งคู่ ปริยัติก็เก่งปฏิบัติก็เก่งซัดกันไปซัดกันมาตอบได้หมดเลยธรรมะเนี่ยโหไขตอบได้หมดเลย มีอย่างเดียวทีเนี้ย ทำยังไงดีล่ะ เอาอสรพิษงูโยนลงไปกลางเลยฟึบเลยพระปริยัติโดดออกไปโน่นปุ้ม พระปฏิบัติดังนั่งอยู่เฉย พระปฏิบัติถามต่อไปว่าท่าน อรหันต์กลัวตายเหรอ เป็นไง ชัดหรือยัง สรุปแล้วการกระทำเลยสำคัญกว่าคำพูด